แสบตา
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับน้ำหนึ่งครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกเป็นสาขาเปิดใหม่ของเพชรยนต์จ้า
อ่า ครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลย
ใช่ค่ะตอนนี้แสบตาแล้วเนี่ยพี่เป๊ก
อ่าแดดแรงนะครับมาถ่ายช่วงบ่ายนะ
แดดแรง จ้ะ
คลิปนี้เราพามาดูอะไรกัน
โหแดดแรงพอๆกับแบบว่าลดราคาของเราแรงมากเลยพี่เป๊กเราจะดูรถเก๋งใหญ่นะคะ Camry Accord ลดราคาลงเหลือลดราคาลง
อ่า
หกหมื่น บาท
อ่า
ไม่ใช่เหลือสิ
คือต้องบอกงี้ครับปรับราคาลงแรงๆพอๆกับแสงแดดวันนี้เลย
ตั้งหกหมื่นบาท ใช
นะปรับราคาลงสูงสุด
่
หกหมื่นบาทนะครับ Camry ครับ Accord ครับมีกันเพียบเลยนี่ให้ดูสต็อกนะครับ
หกหมื่นบาทใช่ครับผม
รถมือสองเพชรยนต์ครับสต็อกแน่นๆมากกว่าห้าร้อยคัน
ใช
ใครรอ่ดู Camry ครับ Accord ครับแล้วเดี๋ยวพาดูพวก Altis Civic ด้วย
ค่ะ
นะ มีตรงนี้ประมาณสองร้อยคันเนาะ
ใช่แล้วก็ Camry นี้ก็ปรับราคาลงก็ถือว่าเยอะนะนะคะแล้วก็
ใช่
Accord นี่คือเยอะมากเลยนะปรับราคาลงจนแบบ
ใช่ Accord เนี่ยจากแปดห้าเก้าเหลือเจ็ดเก้าเก้าอ่ะ
โอ้คุ้มมากลดตั้งหกหมื่นแน่เดี๋ยว
มีทั้งไฮบริดและเบนซินนะครับ
ค่ะ
ขอพาดูคันแรกก่อนน้ำหนึ่ง
ได้พี่เป๊กเลือกเลยคันไหนดีให้พี่เป๊กเลือกดีกว่า
ดูคันไหนดี สีดำคันแรกดีกว่า
อ่า
แปดห้าเก้าเหลือแปดหนึ่งเก้าปียี่สิบ
โอ้โห แปดห้าเก้าเหลือแปดหนึ่งเก้าลดไปประมาณ
สองจุดห้าไฮบริด
สามสี่ หมื่นเลยนะ
ลดไปลดไปสี่หมื่นบาทคันนี้
ใช่นะคะตัวนี้เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid เป็นเอ่อเป็นตัว Hybrid เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเริ่มต้นของ Hybrid ใช่ไหม
อ่าใช่ สองจุดห้า ไฮบริดแต่ฟังก์ชันมันครบแล้วนะ
นะคะ สองจุดห้า Hybrid ใช่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันค่ะพี่เป๊กจ๋าตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ
ครับ
หมื่นสี่พัน
ใช่ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พันนะฟรีดาวนะครับผ่อนแค่
อืม
หมื่นสี่พัน ครับได้ประมาณ หมื่นสามพันแปดร้อย ประมาณนี้แหละที่เคยคำนวณไว้นะ
ค่ะ อ่ะก็
ปีสองพันยี่สิบ ไมล์แสนสี่
ใช่ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะได้เป็นสีดำออปชั่นก็ถือว่าครบเพราะได้หลังคาสลูปมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะพี่เป๊กจ๋า
ใช่ ใช่ มีหลังคาซันรูฟนะครับมี blind spot monitor
ใช่
ภายในเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี cruise control กล้องถอยจอ touch screen
อ่ะก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบนะคะมีโหมดต่างๆทั้ง
ครบหมดแล้ว
Eco Mode Normal Sport นะคะมีโหมดให้เลือกมีหลังคาสลูปให้เรียบร้อย
ใช่ครับ อ่ะเสียงดังนิดนึงขออภัยนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะสุวินทวงศ์สี่สิบหก
นี่ค่ะ อืม
แอร์หลังมีให้แล้วเรียบร้อย
ก็ ใช่แล้วก็มีที่เท้าแขนนะมีช่องที่แบบว่าเอื้อมมือไปหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะนะคะก็ตรงนี้ก็มี
ใช่ จุดเด่นของไฮบริดคืออะไรน้ำหนึ่ง
ช่องใส่แก้วน้ำจุดเด่นของไฮบริดก็คือประหยัดสุดๆเลยนะคะ
อ่า ยี่สิบสามโลลิตรอ่ะ
ใช่
คุณได้ขับเก๋งใหญ่นะแต่การประหยัดน้ำมันมันยี่สิบสามโลลิตร
เมื่อเมื่อเมื่อกี้พี่เป๊กเมื่อกี้พี่เป๊กกระซิบด้วย
อ่า ใช่ รู้ไหมว่าป้ายแดงมันออกมาเท่าไหร่คันนี้
ประมาณล้านล้านอ่าประมาณล้านล้านหกล้านล้านหกกว่าเกือบล้านเจ็ด
ล้านหกห้า ล้านหกห้าประมาณนี้นะครับแต่
เพราะว่าถ้าเป็นพรีเมียมมันประมาณล้านแปดใช่ไหมล้านเจ็ดเก้าเก้าอืมนะคะนี่
ใช่ล้านเจ็ดเก้า นะครับ คันแรกใครสนใจมาจัดได้ครับคันนี้ราคาหายไป สี่หมื่น บาทอ่า
เจ็ดทะเบียนเจ็ด สามสามหกค่ะอ่ะ
ใช่ มาดูคันต่อไปอันนี้หายไป สองหมื่น บาททั้งคู่เลย
อ่าใครที่ชอบค่ายของ Accord นะคะพี่จ๋า Accord เขาจะเทียบถ้าในมุมมองของน้ำหนึ่งนะพี่เป๊ก Accord กับ Camry Accord เขาจะดูสปอร์ตดูเหมือนแบบว่าพร้อมลุยแต่ Camry เขาจะดูแบบเรียบหรูดูแพงนะคะแต่ว่าออปชั่นคือให้ครบมาเหมือนกัน
อันนี้จี เก้า ครับหนึ่งลูกค้าถามเยอะนะตัว จี เก้า เนี่ย
Gen เก้าใช่ไหมอ่าคันนี้นะคะจาก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ประหยัดไป สองหมื่น เหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ สองจุดศูนย์ อี แอล
ครับ
อืม
คันนี้ฟรีดาวพี่เคยคำนวณไว้ผ่อนประมาณสัก เก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย
แต่ว่า Accord อะเขาจะเป็น สองจุดศูนย์ นะพี่เป๊ก
ใช่
แต่ Camry เขาจะเป็น สองจุดห้า นะถ้าแบบ
เอ่อ Accord มันจะมี สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่
อืม
คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล ครับตัวท็อปเครื่องเครื่อง สองพัน
ค่ะ
นะ
นี่
ระบบสองจอแบบนี้นะครับเวลาถอยก็ขึ้นข้างบนนะตรงนี้ก็เป็นหน้าจอ
อืม
display ปรับอะไรต่างๆเนาะแอร์ดิจิตอลแล้ว
ค่ะ อ่าฟังก์ชันก็มี cruise control ให้เรียบร้อยมี multifunction สองฝั่งสามารถพูดคุยกับ Siri ได้นะคะ
ครับ วันนี้ถูกลงไปเกือบล้านป้ายแดงล้านห้า
นี่อันนี้ก็คือ สองจุดศูนย์ อืม
เหลือห้าหกเก้า
มันก็โอ้ก็เกือบล้านเลยแหละนะคะประหยัดไปค่อนข้างเยอะ
อ่าแล้วก็เดือนนี้เรามีโปรอะไรครับหนึ่ง
โปรโมชั่นนะคะของที่นี่เดือนนี้นะเป็นโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่สาขา สี่สิบหก นะคะพี่จ๋าออกรถกับทางเพชรยนต์นะคะน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กนะคะรับไปเลยนะคะประกันเครื่องเกียร์ฟรีสองปีจ้ะนะคะแล้วก็โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ
อ่า ครับดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยขอเป็นปีสักยี่สิบเอ็ดขึ้นไป สองจุดหนึ่งศูนย์ นะมี
แต่ว่ามันมีไฟแนนซ์หนึ่งนะพี่ถ้าสมมติปี สิบแปด สิบเก้า ตอนนี้แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะ
ครับ
ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสองเก้า สี่ปี
อ่า ครับ
เออ
อ่าใครจะเข้ามาที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ add ไลน์
ค่ะ
ไอ ดี ที่ให้ไว้สัญญานะครับทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งน้องน้ำหนึ่งไปต้อนรับพี่ๆด้วยตัวเอง
ใช่ทักมาหาน้ำหนึ่งนะ
นะพาเลือกชมคันที่คุ้มค่าที่สุด
ค่ะนะคะ
นะทักเบอร์ติดต่อทั้งล่างก่อนคุณเข้ามาที่บริษัทนะครับทั้งสาขาเสรีไทยหกสิบแปดและสาขาเสรีไทยเก้าสิบห้า
สุวินทวงศ์อ่าแล้วก็
สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกทักเบอร์ติดต่อด้านล่างมาเดี๋ยวเป๊กกับน้ำหนึ่งจะออกไปต้อนรับพาเลือกชมคันที่คุ้มค่าที่สุดนะครับมาดูคันต่อไปดีกว่าอันนี้นี่เจ้านายนะครับชูสองนิ้วให้เป็นกำลังใจ
สี่สิบหกอ่ะ ค่ะ ใช่นะคะ <laughs> บอสบอส ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
อันนั้นเจ้านายผม
พี่เป๊กเดี๋ยวไปดูด้านข้างๆดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสองคันด้านหลัง
นี่ ครับ คันนี้ก็ปรับลงมา สองหมื่น น้ำหนึ่ง
อ่ะคันนี้สีขาวพี่เป๊กจ๋าเป็นตัวสองจุดเอ้ย หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าเทอร์โบ
หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวนี้นะคะเป็นตัวเทอร์โบนะคะเป็นตัว Honda Accord นะคะที่เขาเคลมว่าประหยัดแล้วก็แรงกว่า สองจุดศูนย์
ครับ
นะตัวนี้นะคะ Honda เขาเคลมมาเลยนะสีขาวค่ะไฟหน้าแบบว่า แอล อี ดี Full แอล อี ดี เลยนะคะคันนี้
ใช่
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดราคาเหลือ เจ็ดแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ครับปรับลงสองหมื่นบาทนะ
ลดสองหมื่นเลย ค่ะนะคะ
ไม่แค่แสนสามครับประหยัดน้ำมันได้สิบเจ็ดโลลิตร
อื
ใครยังไม่อยากไปไฮบริดมาจัดคันนี้ได้ล้อแม็กไลท์เท่ๆ
ม ค่ะ อ่ะนะคะ ดูภายในสักนิดนึง ตัวนี้เขาก็ดูแบบว่าทรงสปอร์ตเลยนะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้าค่ะ
ครับ
นี่ น้ำหนึ่งนั่งคือแบบ
ผมชอบบอกเขานะบอกเขาสวยมากเลย
เออบอกเขาจะออกแนวสปอร์ต คือแบบว่าดูดูพร้อมลุยอ่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
อ่ะ
นี่
ป้ายแดงมีล้านห้ากว่าๆนะ
ค่ะก็
ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดเจ็ดเก้านะรถปีเบ็ดราคาหายไปครึ่งนึงอ่ะ
อืม นี่หน้าจอเขาก็ใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบรถทรงสปอร์ตอยู่แล้ว แล้วอยากได้ออปชั่นครบนะคะ น้ำหนึ่งเลือก Accord
ครับฟรีดาวรถปีเบ็ดนะปียังใหม่อยู่เลย
ค่ะ
รถแค่สี่ปีผ่อนแค่หมื่นสามฟรีดาวนะ
พวงมาลัยเขาก็จะแตกต่างกับ Camry นะ
นี่ อ่ะใช่
Camry เมื่อกี้พวงมาลัยเขาจะไล่แบบนี้ที่เป็นฟังก์ชัน แต่อันนี้คือฟังก์ชันเขาจะอยู่ตรงนี้ มี Paddle Shift นะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ ก็สามารถคุยกับ
ครับ
Siri ได้
เราบอกงี้ Camry สองจุดศูนย์ จี ยังไม่มี Paddle Shift เลย
อืม
อันนี้มี Paddle Shift มี Cruise Control ให้ครบนะครับ
ค่ะ นี่
ผ่อนหมื่นสามเอง
อ่า สนใจทักมา พี่เป๊กจ๋า แล้วก็
ข้างหลังก็เบาะนั่งสบายเหมือนกันมีแอร์หลังเนาะ
อ่ะ แล้วจะบอกว่า <laughs> มันจะมีอีกสองคันใช่ไหมที่เขาลดปรับราคาลง หกหมื่น บาท
ใช่เดี๋ยวขอพาไปดูนะ
นี่นี่เนาะ
เดี๋ยวขอพาไปดูนี่มีน้องเขาถ่ายคลิปอยู่นะครับสองคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะ Accord สองจุดศูนย์
ค่ะนี่
Hybrid
เขาจอดคู่กันด้วย
อ๋อ สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับสองคันนี้ต้องบอกงี้นะครับราคาปรับลงมา หกหมื่น บาทเลย
ค่ะ
นะมีคันหนึ่งไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน มีคันหนึ่งไมล์แสนสอง
อืม ค่ะ
ปรับราคาลงนะครับจากแปดหกเก้าเหลือแปดศูนย์เก้า
อืมถือว่า
และอีกคันหนึ่งแปดห้าเก้าเหลือเจ็ดเก้าเก้าเอง
เออ นะคะ ก็คือปรับราคาลงเนาะ
ปีแล้วหนึ่ง
ปี
สิบเก้า
ปีประมาณสิบเก้าใช่ไหม
ที่อุตส่าห์โยนให้
อ่ะ โอเค
อ่ะปีสิบเก้านะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าน้ำหนึ่งจำอะไรได้หรือเปล่าตอนนี้
นะครับ
ปีสิบเก้าเนาะ อ่ะ อันนี้น้องเขาถ่ายคลิปอยู่
ใช่
แต่ว่าเนี่ยค่ะ ให้ดูดูไกลๆเขาประชันคู่กันเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่
เขารีวิวคลิปนี่นะคะ คันนี้ทะเบียนเจ็ดหนึ่งเก้าเอาน้ำหนึ่งดูก่อน
ครับมันจะมีคันหนึ่งไมล์เก้าหมื่นห้าคันหนึ่งไมล์แสนสองนะ
เดี๋ยวพาไปดูภายใน อ่ะ
ราคาอยู่แปดหกเก้าเนี่ยปรับลงเหลือ
อ่านี่นี่นี่น้อง
แปดศูนย์เก้า
อ่า น้องเต้ น้อง น้องเต้รีวิวเสร็จแล้วใช่ปะเหลือไฮไลท์อ่ะขอดูสักนิดนึง
ถึงไฮไลท์อ่ะขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งขอโฉบโฉบเจ็ด
นะคะ อ่า
เจ็ดหนึ่งสามคันนี้ไมล์
สองจุดศูนย์ ไฮบริด
โอ้คันนี้ไมล์เก้าหมื่น
ปีสิบเก้าไมล์เก้าหมื่นห้า แปดแสนกับอีกเก้าพันใช่ไหม
ใช่มันลงมาหกหมื่นอ่ะ
เออ ก็คือใช่ แปดแสนกับอีกเก้าพัน ปีสิบเก้านะคะ
ประหยัดน้ำมันยี่สิบสี่โลลิตรนะเผื่อใครสนใจ
อืม คันนี้นะ ไม่ดราม่านะ ได้กุญแจสองดอก
ใช่แล้วคันเนี้ยได้กี่ดอก
เออ ได้กุญแจครบค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ ทะเบียน หกศูนย์หกศูนย์ห้า คันนี้ก็เป็น สองจุดศูนย์ ไฮบริดเหมือนกัน ได้กุญแจสองดอกเหมือนกัน
สองดอกเหมือนกันนะครับไมล์แสนสองไมล์เก้าหมื่นต่างกันหมื่นเดียวน้ำหนึ่งเอาอะไร
เออสองคันนี้ได้กุญแจสองดอกครบ
ไมล์ต่างกันสามหมื่นโล
เจ็ดเก้าเก้ากับเก้า แต่ว่าอันนี้มันคือไมล์น้อยไง ถ้าใครอยากเล่นไมล์น้อย แต่ว่าราคาดิฟกันมานิดนึง ก็เป็นตัวนี้ก็ได้ แปดแสนกับอีกเก้าพัน
ครับ ป้ายแดงล้านหกห้าไม่เต้คันนี้ ประมาณหนึ่งหกห้า
ใช่ค่ะประมาณนี้
นะครับหนึ่งหกห้าเหลือเจ็ดเก้าเก้านะก็
อ่า
ผ่อนหมื่นสามสองร้อยหมื่นหมื่นสามสี่ร้อยประมาณนี้
ค่ะ ปรับราคาลงตั้งหกหมื่นแน่
ใช่ ปะ ไม่รบกวนน้องเต้แล้วไปดีกว่า
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณน้องเต้นะครับให้แวะโฉบอ่ะมาดูคันต่อไปเดือดน้ำหนึ่งมี Camry จอดอยู่อีกหลายคันนะพี่พาดูสีน้ำตาลคันนี้เราพาดูกันประมาณสิบคลิปแล้ว
จ้ะ เออ
นะครับ <laughs> ใช่ไหม
ตัวนี้นะคะเป็นตัว
เก้าหนึ่งเก้าปีเบ็ด
สี เทากาไฟ metallic นะคะ
อ่า
ในเล่มมันก็เขียนว่าสีเทานะแต่เรามองอย่างเงี้ยมันมองดูเป็นสีน้ำตาลเนาะพี่เนาะแต่ว่าสีเขาจะมีสีเนี่ยคล้ายๆกันจะมีสีน้ำตาลเลยก็มี
ใช่ ใช่
แล้วก็จะเป็นสีนี้นะถ้าเป็นตัว
ใช่ ครับ
Camry เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ ตัวนี้ สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปสุดของปีปี ยี่สิบเอ็ด แต่พอ ยี่สิบเอ็ด ปลายปีปุ๊บมันเปลี่ยนโฉมนะพี่เป๊กเนาะ
ใช่
ยี่สิบเอ็ด ปลายปีมันเปลี่ยนโฉมนี้
ยี่สิบเอ็ดปลายปีจะเปลี่ยนเป็น minor change นะ
อ่า เป็น minor change แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุด ถ้าใครอยากได้แบบ
ฟังก์ชันครบแล้ว
พอพอมัน change มาแบบเนี้ยมันเปลี่ยนชื่อเรียกนะพี่ เป็นตัว Hybrid Premium Premium จะเป็นตัวรอง
แต่ไม่ใช่พรีเมียม
ใช่ เป็นตัวรอง คือบางทีเราก็งง ลูกค้าก็งงนะ ถ้าเป็นตัวสิ้นสุดปี ยี่สิบเอ็ด ต้นปีที่เป็นโฉมเนี้ย ถ้าเป็นตัว Hybrid Premium คือตัวท็อปสุด
ครับ
แต่อันเนี้ยถ้าเป็นตัวท็อปสุดไม่ใช่ Hybrid Premium นะ
Premium Safety
เออ จะเป็น Premium Safety
อ่ะใครสนใจนะฟังก์ชันครบๆครับไฮบริดพรีเมียมปียี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดอันนี้ยังเป็นโฉมก่อน
เขาก็เปลี่ยนชื่อเรียก ค่ะ
minor change นะ
ใช่ก่อนมันจะ change แต่ว่า
มีจอ touch screen แล้วต่างครบแล้ว
อ่า แต่ตัวพรีเมียมอ่ะ หนูชอบอย่างหนึ่งนะ คือมีมี ลมหลังอ่ะ หนูชอบตรงเนี้ยแหละ
อ๋อ มีแอร์เป่าลมหลังคู่หน้าและเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้
เออ อ่ะนะคะเบาะหลัง คือเราเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ เราชอบขับไงพี่เป๊ก
อืม
แล้วเวลาเราขึ้นเบาะหนังอ่ะ เวลามันตากแดดมันร้อนไง แล้วก็เปิดแอร์เป่าลมหลังเลยชอบตรงนี้
ใช่ ครับ แล้วลมเนี่ยนะไม่ได้ลมเย็นเป็นลมร้อนเป่าหลัง ไม่ใช่หรอกนะเป็นลมเย็นนะครับอ่ะ
<laughs> พี่ก็พูดไป
ดูคันต่อไปน้ำหนึ่งคันนี้ดีกว่าคันนี้เรายังไม่เคยถ่ายกันเลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้
อ่า
ไฮบริดพรีเมียมเหมือนกันปีสองพันยี่สิบไมล์แสนสาม
อ่าเดี๋ยวหนูดูให้นะคะ
แปดแปดเก้าน้ำหนึ่งมีสคบอยู่ข้างหน้า
สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวนี้นะคะเป็นปี ยี่สิบ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของของรุ่นนี้นะคะ
เจนนี้
ไมล์แสนสามเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าชอบสีแปลกปี ยี่สิบเอ็ด ไปคันนู้นแต่ถ้าเอาราคาที่แบบเบาๆ
ใช่
แล้วได้ตัวท็อปพรีเมียมปี ยี่สิบ ก็ถือว่าเป็นปีค่อนข้างใหม่
แต่ปีสิบเก้านี่เรามีไมล์เจ็ดหมื่นด้วยราคาประมาณนี้แหละ
อ๋อ อ่า แต่ว่าเป็นเป็นพรีเมียมเหมือนกันเนาะพี่เป๊กเนาะ
ใช่
ตัวนี้นะคะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นตัวพรีเมียม
ป้ายแดงล้านแปดนะเหลือแปดกว่าแล้วตอนนี้หายไปเกือบล้านนะครับ
แต่อันนี้คือเลขไมล์มันอาจจะเป็นแบบ
แสนสาม
แสนแสนสามต่อปี ยี่สิบ หนูก็ว่าคันนี้ก็คุ้มนะ แล้วได้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วย
เห็นจุดแตกต่างไหมคันนี้ สีบลอนด์จะจับคู่กับภายในสีดำ
อ่า
ตะกี้สีออกน้ำตาลภายในจะสีครีม
อืม
นะฮะใครชอบภายในสีดำมาจัดคันนี้ได้
อ่าจะแต่ว่าตัวรถภายนอกจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะพี่เป๊กนี่ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ได้ลำโพง
เจ บีแอล
เจบี แอล ใช่ แล้วก็แอร์เนี่ยแยกอิสระ
อ่า
T-Zone นี่แอร์ปรับ
เป่าเป่าลมหลัง
เบาะเป่าลมหลังอ่ะหนูชอบนี่หนูชอบอันนี้นะคะ
มี paddle shift มี cruise control นะ เพราะว่าถ้าตัวรองจะไม่มี
อ่า
paddle shift นะ
อ่ะมีการเตือนออกนอกเลนการเตือนก่อนการชนเป็น
นี่มีให้แล้ว
cruise control แบบ Adaptive
แบบ adaptive นะ มีเรดาร์นะครับ
ใช่ Adaptive ก็คือว่าเวลารถคันข้างหลังเขาจอดแล้วก็แบบชะลอเอ้ยคันข้างหน้า
คันข้างหน้า
<laughs> คันข้างหลังคันข้างหน้าชะลอแล้วก็ชะลอนะพี่เนาะ
ใช่เขาเรียกว่าความเร็วผันแปรตามตามเรดาร์ที่มันชี้ครับ
คือเป็นกะ เออคันข้างหน้าใช่ค่ะนี่
อ่ะสนใจทักมาได้นะ
พูดคุยกับสิริได้ด้วยนะคะแต่ว่า
ราคา แปดแปดเก้า ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพันสองร้อยเอ้ยไม่ไม่ถึงดิ
อืมอืม
หมื่นสี่พันแปดร้อย อ่ะ
อ่ะประมาณนี้
เพราะว่าถ้าแปดเก้าเก้า ผ่อน หมื่นห้าพัน พอดี อันนี้ผ่อน หมื่นสี่พันแปดร้อย นะ สนใจมาจัดได้น้ำหนึ่งพี่มีคันหนึ่ง
คัน
หกแปดเก้า ได้ไหมคันนี้พาดูกันใช่
สีดำใช่ไหม
ปีสิบเก้า ราคา หกแปดเก้า หลุดจองมาสองรอบอะคันเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่แสนห้า
ก็บางทีหลุดจองเนื่องจากบางทีเครดิตของลูกค้าบางทีไปไม่ได้เนาะตัวนี้นะคะเอ่อราคาคือก็ประหยัดด้วยนะคะถ้าใครแบบว่าไม่อยากเล่นไฮบริดคือยังแบบติดใจในส่วนของเบนซินอยู่นะคะตัวนี้ก็เป็นเบนซินล้วน สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้า หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ผ่อนหมื่นหนึ่งกว่า
อ่าผ่อนผ่อนน้อยๆนะคะผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ใช่
ประมาณนี้เนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันประมาณนี้
ประมาณนี้ อ่ะ น้ำหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอดูข้างหลังตรงนี้นี่มีจอดอยู่คันนี้ก็ไฮบริดพรีเมียมที่น้ำหนึ่งบอกอ่ะ
จ๋า อ๋อ นี่คันนี้
ปียี่สิบสอง
อ่าตัวนี้
ที่ที่เราคุยกันว่ามันเปลี่ยนชื่อเรียก
อ๋อตัวนี้เป็นปียี่สิบสองค่ะเป็นเป็นรองท็อปนะถ้าเป็นตัวพรีเมียมปีสิ้นสุดปียี่สิบเอ็ดที่เป็นอีกโฉมหนึ่งที่มันไม่มีตรงเนี้ยอันนั้นจะเป็นตัวท็อปสุดอันนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะเป็นตัวรองท็อปตัวรองท็อปก็คือเขาเปลี่ยนชื่อเรียกเนาะตัวนี้ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสองเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลพี่จ๋าตัวนี้ก็มาดูภายในสักนิดนึงไหม
ครับ ได้ปะ
อาจจะอาจจะแตกต่าง
จุดแตกต่างเลยน้ำหนึ่งดูล้อเขาล้อเขาลายสวยขึ้น
อ่ะ อ่ะล้ออาจจะมีการเปลี่ยนล้อขึ้นมาแล้วก็หน้าจอนิดนึงอ่ะ
จอเชิดขึ้น จอใหญ่ขึ้น
จอคือเขาจะแบบเหมือนแบบเขาตั้งขึ้นอ่ะเขาก็ออกมาแบบเอ่อดีไซน์ที่มันแตกต่างนิดนึง
ใช่ รู้สึกจอมันใหญ่ขึ้นนิ้วนึง
อ่ะนะคะนี่แต่ว่าเห็นไหมแต่พอมันเป็นพรีเมียมชื่อเหมือนกันแต่ว่าไม่มีตัวเป่าลมหลังนะ
ใช่ ครับ แต่สิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
มันจะมี paddle shift เพิ่มมามี adaptive cruise ขึ้นมานะครับแล้วก็ Max ได้สิบแปดนะแต่จุดที่ที่เขาไม่มีนะก็คือแอร์เป่าลมหลังกับตัวจอทัชสกรีนหลัง
อ๋ออืม ค่ะ ด้านหลังอ่านะคะใช่
แต่จริงๆพี่ว่าถ้าขับเองอันนี้พอแล้วประมาณนี้
อืม
ราคาเท่าไหร่หนึ่งพี่ไม่ดูเลยเก้าแปดเก้าป่ะ
ใช่
เก้าแปดเก้าไมล์แสนหนึ่งปี
ค่ะ
ยี่สิบสอง
อืมปียี่สิบสอง
นะ ผ่อนน้ำมันหมื่นเจ็ดกว่า
แต่ถ้าถามหนูนะหนูเอาพรีเมียมหนูเอาเอารุ่นแบบแบบนี้ดีกว่า
สำหรับพี่นะพี่ชอบตัวหน้าเก่ามากกว่าสวยกว่ารู้สึกว่า
ใช่ตัวตัวหน้าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ คือตัวถ้าตัวหน้าเก่าอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นสีออกเทา glossy เนาะอันนี้เป็นดำไง
อ่าใช่ค่ะ
มันดำไปหมดเลยนะมันจะแบบมีเทาเงาเงา
แต่ว่ามีลูกค้าถามมานะมีตัว New ของ Camry ไหมคือเขาเพิ่งออกมาเป็นป้ายแดง
มันเพิ่งออกปีสองสี่อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวรอก่อน
ก็ไม่แน่เพราะยาริสคอสองสี่เรายังมีเลย
อ๋อ เดี๋ยวรอก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน เพราะว่าพี่เป๊กตรงตู้กระจกนั้นถ้าทำเสร็จปุ๊บน่าจะมีปียี่สิบสี่เข้าไปจอดในนั้น
ใช่ อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับตอนนี้เราพาดูรถพร้อมใช้ผมขอวาร์ปคุณไปดูข้างหลังได้ไหม
อ่ะได้
มีเอ็กติโมน้ำหนึ่ง
อ๋อ Extimo เข้าใหม่สีขาว
อ๋อ มีเอ็กติโมระหว่างเดินไปผมขอโม้กันก่อนนะก็คือแจ้งโปรโมชั่นน้ำหนึ่งเดินนำพี่เลยนะ
อ่าได้ อืมนี่ให้พี่เห็นให้พี่เห็นรถ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินไปข้างหลังนะครับเนี่ยรถเราเยอะจริงคุณดู
เอ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังครับมี
อ
ปีสิบเก้าสีบลอนด์ไมล์สักแสนสองเนาะราคาอยู่หกเก้าเก้าเข้ามาใหม่
แล้วก็มีเบนซิน สองจุดห้า จี
อ่าเจ็ดเจ็ดเก้าเองปียี่สิบเอ็ดด้วย
เออ เพราะว่า สองจุดห้า จี เนี่ย หนูรู้สึกว่านานๆจะมาทีละมาแล้วก็ไปไวนะ
แต่พี่ว่าคันนี้มันถูกมากเลยนะเพราะมันปียี่สิบเอ็ด เดี๋ยวพาไปดู
อืม
นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ
ใช่
ปีสิบเจ็ดครับสีขาวมุกเอ็กติโมด้วยโอ้โหไม่ได้มาประมาณครึ่งปีป่ะเกินป่ะ
ค่ะ ใช่ ราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
นี่ รถเยอะนะ จอดอยู่แถวนี้นะครับ
เป็นตัว สองจุดศูนย์ Extremo ใช่ไหมพี่เป๊กสีขาว
ใช่ครับ มีเอ็กติโมเข้ามาใหม่นะสีขาวปีสิบเจ็ดไมล์ประมาณแสนหก
คือหนูว่ารถเนี้ยรถเข้ามาแต่ละรุ่นอะคือสวยอะไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะเท่าไหร่เลยอะ
รู้สึกว่ายิ่งเดินเข้ามาข้างในเรายิ่งไม่ต้องพูดดังได้นะตะกี้ติดถนนใหญ่
ใช่ แล้วคือหนูหยีตา
นะ อ่านะครับอ่ะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งปิดกันผมกำลังพาไปดู Extimo นะแล้วก็จะมี สองจุดห้า จี นะครับมี สองจุดศูนย์ จี เข้าใหม่ แล้วก็ไม่แน่ใจมีไฮบริดไหมเดี๋ยวจะพาไปดูเหนื่อยยังครับน้ำหนึ่ง
ยังครับผมหนูยังมีแรง
ข้างหน้ามาข้างหลังนี่ครึ่งกิโลได้ไหม
<laughs>
นะครับอย่าลืมนะครับมีโปรโมชั่นรับประกันเครื่องเกียร์สองปีนะครับถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
อืม
นี่ เอ็ม หนึ่ง สองจุดศูนย์จี
นี่ สองจุดศูนย์ Extremo นะคะ พี่จ๋าปี
Extimo
สิบเจ็ด ไมล์แสนหก ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เขาจะได้ชุดแต่งแบบ Extremo มาเลยนะคะ โฉมเนี้ยเป็นโฉมที่เคยเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆ
มาแป๊บๆไป
ใช่ แล้วก็คนถามหาเยอะนะคะ
รู้ไหมน้ำหนึ่งว่าทำไมสองจุดศูนย์
จ๋า
Extimo เนี่ยมันขายดี
ไม่รู้เลย
เพราะสองจุดศูนย์ จี อ่ะมันไม่มีจอทัชสกรีนไง
อ๋อ
Extimo มันมีเป็นตัวแรกนะครับ
อ๋อ อ่านี่ใช
ถูกป่ะ ถ้า สองจุดห้า
่
จี ราคามันก็โดดไปแบบห้าปลายไง
ค่ะแล้วก็นี่มี
นะ
cruise control มี paddle shift
ใช่
อ่า นะคะ ก็
เนี่ยมีจอทัชสกรีนตรงกลางด้วยนะ
อืม นี่
นะครับแล้วก็ล้อแม็กลายสวยมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ทำไมเขาสตาร์ทไว้อ่ะ
อ่า แม็กไลน์ใหม่มา หนูไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะคะ
น่าจะเขา คิว ซี อยู่รถเพิ่งเข้า
อ่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ พี่จ๋า Extremo นานๆจะเข้ามาที
ห้าหนึ่งเก้าผ่อนอยู่ เก้าพันสองร้อย
หนูว่าเกือบปีอะถึงจะเข้ามานะคะ
อืม
อ่ะ แล้วก
นี่รถสว็ยนะคันนี้
อันนี้คือรถเข้าใหม่มาทั้งนั้นเลยนะพี่จ๋า เออเมื่อเช้า
สองจุดห้าจี เขาน่าจะขับไปข้างหลังแล้ว
เมื่อเช้าหนูยังเห็นอยู่เลยนะ
ใช่เมื่อ
คือสองจุดห้า จี อ่ะ คือไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะ สภาพสวยมากนู่นหรือเปล่าพี่
อย่าใช้คำว่าเมื่อเช้าใช้คำว่าเมื่อกลางวันดีกว่ายังเห็นอยู่เลย
<laughs>
นะตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ตอนนี้มันบ่ายสามนะผมเห็นสักเที่ยงผมยังเห็นอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยน้ำหนึ่งมี
เออ
Accord สีสีสีดำ
สีดำหมออ่ะเดี๋ยวหนูดูข้อมูลให้
Accord ดำครับพันห้าเทอร์โบ
อ๋อ Honda Accord เข้ามาใหม่ นี่ก็ Camry เอาจากคนละคัน
อันนี้พันห้าเทอร์โบ
หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ว้าว คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แปดหมื่นสองพันโลพี่เป็ก เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เฮ้ยถูกนะ
เจ็ดแปดเก้า ไมล์แปดหมื่นสองพันโล
ใครหาอยู่มาจัดได้เลยปียี่สิบเอ็ด
เพิ่งเข้ามาเลย เดี๋ยวหนูดูเวลา โอ้โห
นะ
เพิ่งเข้ามา
ถ้าซื้อช้าเดี๋ยวหนึ่งจะซื้อใช้เองแล้วคันนี้
<laughs> คืออ๋ออันนี้เขาล็อกเขาล็อกจ้ะ
อ่า
ตัวนี้นะ
แลกรับ
ได้เป็นสีดำปกติแล้ว Accord นี้สีดำ
พี่จำได้ว่ามันมาคันที่แล้วอะไอ้สีดำแบบเนี้ยมาใหม่ประมาณเจ็ดหมื่นอะขายประมาณแปดสองเก้านะแป๊บเดียวไปเลย
มันมี อ่ะฮะ อืม
ใครสนใจทักมาได้ครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี
อ่า สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ
เจ็ดแปดเก้าผ่อนแค่หมื่นสามสองร้อยทั้งหนึ่งพี่เจอ สองจุดห้า ไฮบริดสีขาวอ่ะปียี่สิบ
ว้าว นี่อ่ะมาดู
นี่คันนี้
ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดนะคะพี่จ๋า เอ่อ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสาม แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ปีมันใหม่อ่ะมันยี่สิบเอ็ด
อืม
นะครับผ่อนประมาณหมื่นสี่นิดๆหมื่นสี่สองร้อย
นี่ แล้วก็อันนี้หนูจะบอกขออย่าดราม่าได้กุญแจสองดอกด้วย
อ่ารถสวยเลยทะเบียนหกหกเจ็ดเก้า
คุ้ม ไฮบริด หกหกเจ็ดเก้า นะคะ
นะครับ
มีหลังคาสลูปให้นะ เพราะเป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริด สนใจนะคะ Camry ทักเข้ามาได้เลยเนาะ
อ่ะสองจุดห้า
แล้วก็
จี เราไปไหนเราไม่รู้
สองจุดห้า จีเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันคันนั้นสวยสีดำ
น่าจะไป อู่สีแล้ว
ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า
อ่ะวันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ
อ่า เราไปปิดตรงหน้า
เรา
Extimo ไหม
เราคุยกันว่าคลิปนี้เราจะถ่ายกี่นาที
เราจะถ่าย สิบห้า นาที
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะใครสนใจ Camry Accord นะครับหวังว่าจะชอบกันเนาะพาดูทั้งคันที่ปรับราคาลง
ค่ะ จ้ะ
พาดูทั้งคันที่เข้ามาใหม่
นี่
นะครับให้พี่รับชมกันแบบนี้
Extimo สวยนะ ถ้าใครสนใจนะจ๊ะพี่จ๋า บางคนคือลูกค้าบางท่านรอ คือรอก็รอนานอ่ะ คือบางทีถามว่ามันมีเยอะไหม มันมีเยอะแต่เราคัดรถที่มันสวยไงกว่าจะเอาเข้ามาที่เนี่ยบางที
ใช่ มันจะต้องไม่มีแบบแก้หน้าแก้หลังแก้ข้างมา
บางทีมันมีแหละ ลูกค้าบอกทำไมที่อื่นมันมี มันมีแหละพี่ แต่ว่าสภาพรถมันมันไม่ได้เข้าเกรดเพชรยนต์ไง เราก็ไม่กล้าเอาเข้ามานะพี่
มีรถรุ่นใหม่ด้วยไร้ล้อ
<laughs> อ่ะบางทีเขาก็เอาแม็กไปขัด
<laughs> อันนี้ Civic เอฟ อี เข้าใหม่
เออบางทีเขาเอาแม็กไปขัดไง
ใช่
บางทีมาแบบว่าแม็กมีรอยนะคะ ลูกค้าก็อยากเอาแม็กไปขัด
นี่ คันนี้ที่เราถ่ายกันเนาะลูกค้าทักมานะถามคันนี้แล้วแต่ยังไม่ซื้อสักที นะครับ
<laughs> อ่ะโอเค
ทักมาตะกี้ที่เราที่เราถ่ายกันวันก่อน
อันนี้คือรถเข้าใหม่นะพี่จ๋า
ปียี่สิบสี่ไมล์สองหมื่น
แล้วหนูจะบอกนี่คือสภาพรถเข้าใหม่
แลกรับ
แล้วหนูจะบอกว่าคันนู้นก็สวย
คันไหน
คือน่ะเพิ่งลงมาจากรถสไลด์ คือหนูเดินวนรอบนึงคือล้างแล้วก็ตั้งขายได้เลยอะแค่เช็คช่วงล่างแล้วก็เช็คแบบว่าพวกไฟต่างๆแต่มันปีใหม่หนูคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างครบ
อ่ะ ครับ อืม
ตัวนี้เนาะอ่ะใครที่สนใจนะคะ Camry Accord ปรับราคาลงนะคะ มีหลากหลายคันเลยสนใจยังไงก็ทักมาหาน้ำหนึ่งกับพี่เป็กได้พี่จ๋าถ้าเข้ามาหา มาที่เพชรยนต์ไม่ว่าจะเป็นเสรีไทย เก้าสิบห้า เสรีไทย หกสิบแปด เสรีไทย สี่สิบหก อยากให้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กดูแลนะคะ
สุวินทวงศ์สี่สิบหก
สุวินทวงศ์สี่สิบหก เออนะคะให้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กดูแลนะคะ หรือว่าดูคลิปน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กมา
ครับ
ต่อให้ไม่ได้นัดก็เถอะบอกมาเลยค่ะว่ามาหาน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กนะคะน้ำหนึ่งกับพี่เป๊ก
ใช่ บอกว่ามาหาน้ำหนึ่งกับเป็กนะครับ
ค่ะ
สัญญาจะพาดูคันที่คุ้มค่าที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เช่นสมมตินะ ลูกค้าดู Vios อย่างนี้ใช่ป่ะ
จ้ะ
Vios แบบเนี้ยน้ำหนึ่งว่ามีกี่คันอ่ะยี่สิบสามสิบ
โอ้มีหลายคันใช่ค่ะ
ผมจะเอา detail คันที่คุ้มที่สุดให้คุณ เช่นอะไรหนึ่งเลยถ้าราคาเท่ากันจะหาคันที่สภาพสวยที่สุดนะ กระจกต้องเดิมไมล์ต้องน้อยกุญแจสำรองต้องครบให้พี่ๆ
อืม อืม ค่ะ
ถ้ามาเลือกเองบางทีไม่รู้ detail
อืมอ่าใครสนใจนะคะ
อ่าประมาณนี้
หรือว่าเฮ้ยวันนี้ขอเข้าไปดูเพชรยนต์หน่อย แต่ดูคลิปน้ำหนึ่งกับเป๊กมา แต่ไม่ได้นัดไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาต่อให้ไม่ได้นัดบอกเลยว่ามาดูคลิปน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กมานะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กจะเข้ามาต้อนรับ ยังคือเข้ามาดูก่อนไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรยังไม่ซื้อไม่เป็นไรมาดูก่อนมาตัดสินใจดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กจะมาคัดรถที่สวยที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุดให้กับคุณค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ